สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง คู่รักร้อยล้าน เผยอดีตเหลือเงินหลักร้อย ขายทิ้งทุกอย่างแต่ก็ไม่ทิ้งกัน อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน อย่างใหม่ สุคนธวากับสามีดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทร ที่ตอนนี้ทั้งคู่ขึ้นแท่นพ่อแม่สองแล้ว ตอนนี้สาวใหม่กำลังตั้งครรภ์ลูกสาวคนที่สอง หากใครติดตามจะเห็นว่าทั้งคู่ใช้ชีวิตติดดินสุดๆ โอกาสพิสูจน์อะไรมักมีเซอร์ไพรส์ให้กันเสมอ ล่าสุดดีเจต้นได้โพสต์อินสตาแกรมเปลือยชีวิตในอดีตที่ฝ่าฟันกันมา มีเงินเหลือหลักร้อยก็ไม่ทิ้งกัน โดยเผยว่าในวันที่มีเงิน100กว่าบาท ผมขอให้เขาได้เท่าที่ผมมี จากวันนั้น 5 ปีแล้วเหมือนเดิมแหละ ต้นมีอาจจะไม่มากเหมือนคนอื่น แต่ต้นให้ได้ทั้งหมดที่ต้นมีนะ @ใหม่สุกล จะมีร้อยล้านพันล้านก็ไม่มีความหมายถ้าเธอไม่ได้อยู่กับฉัน วันนั้น100กว่าบาท วันนี้มาไกลแล้ว จำได้ว่าขายรถขายคอนโดขายที่ดินขายทองที่เก็บเอาไว้แล้ว เทหมดหน้าตักเพื่อกลับมาทำธุรกิจ จากวันนั้นถึงวันนี้สู้ทุกวันและฉันจะสู้มันเพื่อเธอตลอดไป ผมโชคดีที่หลายคนบอกว่าผมมีภรรยาสวย แต่ผมโชคดีกว่านั้นมากคือผมมีภรรยาที่ดี เขาไม่ได้ตัดสินใจจากหน้าตาหรือเปลือกเท่านั้น ลองนึกภาพดูนะ ถ้าคุณเป็นดาราสาวสวย คุณจะเลือกผู้ชายแบบไหน ดำๆ หน้าหมอง อ้วนๆ ฐานะไม่ดีแบบผมไหม ใช่ครับ ทุกคนเลือกได้ ใหม่เองก็เลือกได้ อย่าแปลกใจว่าทำไมวันนี้ผมชอบทำอะไรให้ภรรยาซื้อนั่นซื้อนี่นู่นให้ ทั้งที่เขาไม่เคยขอ ผมว่าเขาควรจะได้รับสิ่งนั้น #เท่าที่ฉันมี Beauty and the Beast นางฟ้ากับหมาแดกแฟบ งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และชื่นชมทัศนคติของทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยครับ ขอขอบคุณข่าวจาก entertain.tini.com ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณครับ